สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าศรีจะมาพับเหรียญโปรยทาน เป็นดอกบัว แบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ เราก็ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ ป้าศรีก็ใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะ อันนี้เป็นกากเพชร ของริบบิ้นตาเพชรค่ะ ริบบิ้นเขาจะยับง่ายมากเลย แต่สีมันสวย ป้าศรีก็ไม่รู้ ป้าศรีก็ซื้อมา เราจะมาเริ่มทำฐานกันเลยนะคะ ตัดความยาวที่120เซนติเมตรค่ะ อันนี้ป้าศรีใช้สีเดียวทั้งดอก ไม่มีเกสรสีหนึ่งแล้วก็กลีบอีกสีหนึ่งค่ะ เราก็พับเข้ามาให้ต่างกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้นะคะ ความยาว เวลาทำเราก็ใช้ด้านยาวไว้ข้างบนนะคะ จำนวน4เส้นค่ะ เราก็จะมาเริ่มพับฐานกันเลยค่ะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้อง เส้นที่1แบบนี้ค่ะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2แบบนี้ค่ะ เส้นที่4สอดเข้าไปในช่องที่1แบบนี้ค่ะ นำมาคล้องปลายของเส้นที่3ดึงออกมาค่ะ รวบมาให้กระชับค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมด4คู่ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำให้เป็น ฐาน8เส้นค่ะ หยิบเส้นด้านบนของแต่ละคู่พาดเฉียงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ก็เส้นสุดท้ายเราก็สอด ล็อกริบบิ้นไว้ค่ะ ก็เป็นริบบิ้นกากเพชร ป้าศรีก็เรียกไม่ถูกอะค่ะว่าแบบไหน แต่ว่าเขาสวยค่ะ แต่ว่าเขายับง่ายมาก ต้องค่อยๆจับ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะหยิบมาทั้งหมด4เส้นนะคะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2พาดทับ 3พาดทับ 4พาดทับ เราก็จะปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ เส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ เส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ เส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ เราก็จะเหลือ3เส้นค่ะ เส้นล่างไม่มีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบ เส้นล่างนี่นะคะ สอดเข้าไปในช่องที่1ค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าไปในช่องที่1โผล่ช่องที่2แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าช่องที่1โผล่ช่องที่3แบบนี้ค่ะ แล้วก็รวบเข้ามาเลยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกมาค่ะ จับขึ้นมาทั้งหมด4เส้นค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ เส้นด้านล่างก็หมดแล้วนะคะ เราก็จะเหลือทั้งหมด3เส้นแบบนี้ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นทางด้านขวา สอดเข้าไปในช่องที่1ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าในช่องที่1โผล่ในช่องที่2ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าช่องที่1โผล่ช่องที่3แบบนี้ค่ะ เราก็จะดึงให้เขากระชับค่ะ พลิกมาด้านนี้ค่ะ เรามาดึงด้านนี้ค่ะ จากนั้นกระชับแล้วเราก็จะสอดลอดผ่านไป3ช่องค่ะ แบบนี้ค่ะ ไปตามแนวของเขาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกมาค่ะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำเกสรด้านในนะคะ จับพลิกไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ สังเกตตรงมุมนะคะ เส้นเขาก็จะ เรียงตรงกันมาเลยค่ะ แล้วก็พลิกมาด้านหลังแบบนี้นะคะ นำมาสอด เส้นถัดไปแบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ช่องเขาจะต้องพอดีกันนะคะ แล้วก็พลิกอีกหนึ่งครั้งแล้วก็สอดเส้นถัดมาค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ พลิก อีกหนึ่งครั้งค่ะ สอด เส้นต่อมาค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมจนครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็พลิกมาค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ เราก็จะไม่สอดเส้นนี้นะคะ เราไม่สอดช่องนี้นะคะ ป้าศรีก็ข้ามไปเรื่อยเปื่อย เราจะไม่สอดช่องนี้ เราจะสอดอยู่ข้างล่างนี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะสอดลอดไป3ช่องค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะพลิกกลับมาค่ะ เราก็จะทำเหมือนเดิมกับเกสรชั้นเมื่อกี้ค่ะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ พลิกครั้งแรกช่องเขาต้องความกว้างพอดีกับเส้นริบบิ้น พลิกครั้งที่สองก็พลิกธรรมดาสอดเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ เส้นเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะสอดเข้าข้างในเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ข้างนอกแบบนี้ค่ะ อยู่ข้างในค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาอีกค่ะ เราก็จะสอด ลอดไป3ช่องเหมือนเดิมค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็ครบแล้วค่ะ พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ จับมาแบบนี้ค่ะ หมุนกลับมา1ครั้งแบบนี้ค่ะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ เราจะทำมาทางซ้ายนะคะ จะได้ไม่เกะกะ จับมาแบบนี้ค่ะ หมุนมา1ครั้งค่ะ พลิก สอดค่ะ เส้นที่สอดเขาอยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าเรามาทางซ้ายเขาจะอยู่ด้านล่าง หมุนมาค่ะ แบบนี้ค่ะ หมุนมา1ครั้งค่ะ ก็จะสอด พลิกมาแบบนี้ค่ะ หมุนมา1ครั้งค่ะ พลิกค่ะ สอดเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราจัดอีกทีค่ะ พลิกมาแบบนี้นะคะ หมุนไป1ครั้งค่ะ พลิกอีก1ครั้งค่ะ สอดค่ะ พลิกมาค่ะ หมุนไปหนึ่งครั้งค่ะ หมุนอีกหนึ่งพลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดค่ะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ หมุนไปหนึ่งครั้งค่ะ พลิกค่ะ สอด ริบบิ้นเขาจะยับง่ายมากเลยป้าศรีทำต้องค่อยๆจับ กลัวเขายับ จะจัดให้กลีบเขาเท่าๆกันค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ พลิกมาค่ะ ตะแคงค่ะ ก็จับเส้นไหนก็ได้ค่ะ พลิกมาทางขวาแบบนี้ค่ะ ชี้มาทางขวา โค้งมาแล้วก็ม้วนให้เป็นกรวยนะคะ ก็นำมาสอดใต้เส้นนี้ค่ะ แล้วก็ดึงออกมาค่ะ ก็จะดึงไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะ เราก็จะทำมาทางด้านซ้ายค่ะ ทางด้านขวาก็จะเกะกะมองไม่เห็นค่ะ หยิบชี้มาทางขวาค่ะ โค้งม้วนมาค่ะ ก็จะมาสอด เส้น นี้นะคะ ก็ดึงมาค่ะ ต้องค่อยๆดึงค่ะ ริบบิ้นภาษีแบบ ยับง่ายมากค่ะ หยิบชี้มาทางขวาค่ะ โค้งค่ะ เป็นกรวยแบบนี้นะคะ ก็สอด ข้างใต้นี่เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จับชี้มาทางขวาแบบนี้ค่ะ โค้ง ม้วนให้เป็นกรวยแบบนี้ค่ะ ก็สอด สอดให้เข้าไปทุกเส้นนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่กระชับถ้าเข้าไม่ครบทุกเส้น ปลายริบบิ้นเขากระดกขึ้นมันก็ ไม่เข้าทุกเส้น เราจะสังเกตง่ายๆ ถ้าเข้าทุกเส้นเขาก็จะดึงฝืดแบบนี้ ถ้าเข้าไม่ครบทุกเส้นเขาก็จะดึงมาง่ายๆ ทำเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ชี้มาทางขวาแล้วก็จับ ม้วนมาแบบนี้ค่ะ ต้องกดเขาไว้ เพื่อเขา ออกมาครบทุกเส้น ใช้เป็นริบบิ้นอื่นก็ได้นะคะ เป็นกากเพชรก็ยิ่งสวย ป้าศรีไม่ค่อยมีริบบิ้นค่ะ ประมาณนี้ก่อนค่ะ เส้นต่อไปค่ะ หยิบชี้มาทางขวาแบบนี้ค่ะ โค้งม้วนมาค่ะ หมดทุกเส้นแล้วค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าศรีจัดให้เขากลีบเท่าเท่ากันก่อนค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะหยิบเส้นไหนก็ได้ค่ะ โค้งมาแบบนี้ โค้งไปข้างใต้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปในเส้นที่อยู่ใต้เส้นของเขาค่ะ ให้เขาโผล่ตรงนี้ค่ะ เขาไม่ออก แนบเขาแนบอยู่กับเส้นริบบิ้น ต้องโค้งมาทางนี้ถึงจะออกง่ายค่ะ ปลายริบบิ้น ก็สอดเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ สอดไปเหมือนเดิมค่ะ อุ้ย โค้งผิดทางค่ะ ทำเหมือนกันทุกเส้นค่ะ โค้งลงไปแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ก็ครบแล้วทุกเส้นนะคะ เราก็จะมีอีกหนึ่งขั้นตอนค่ะ เราก็จะหยิบชี้มาทางขวาเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ ตรงช่องที่ว่าเราโผล่มาเมื่อกี้นะคะ เราก็จะ จัดกลีบเข้าค่ะ ประมาณนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยจัดอีกที เราจะทำมาทางซ้ายนะคะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ โค้งเฉยๆค่ะ ไม่ต้องเป็นกลวยค่ะ เราก็จะสอดเข้ามาในนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ โค้งมาเฉยๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเป็นกรวยค่ะ ป้าศรีไม่กล้าจับแรง กลัวเขาหัก โค้งมาค่ะ ป้าศรีก็เรียกไม่ถูกว่ามันคือริบบิ้นอะไร รู้แต่ว่ามันเป็นกากเพชรค่ะ เนื้อเขาคล้ายๆกระดาษ จะยับง่าย เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะมาจัดกลีบ อ้อไม่ใช่ ยังเหลืออีกหนึ่งเส้นค่ะ ก็จะมาดูกลีบเขาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราจัดก่อนค่ะ จัดให้เขา กลีบเท่าๆกันสวยๆค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็ตัด ส่วนเกินเพื่อจะสอดเก็บค่ะ ก็ตัด ประมาณนี้ค่ะ เส้นไหนสั้นอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องตัดนะคะ เราก็จะสอดเข้าไปในช่องด้านบนแบบนี้นะคะ ใช้มือไม่ถนัดใช้แหนบสอดก็ได้นะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ก็แบบนี้ค่ะ ถ้าเราดึงแน่นดอกก็จะเล็กหน่อย ดึงหลวมดอกก็จะใหญ่ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของป้าศรี กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ